เดินทางไปเกาะเล่าใช่ไหมล่ะ เป็นเลยสามองเป็นสามองเป็นสามเป็นสามองสายคนของของ ไม่ว่าจะ เราสามารถจะไปเกาะเล่า เดินทางเอาเดี๋ยวนี้เดียว เรืออะไรที่มันเอง ลูกค้าอะไรคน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  คนได้ของ เรือนี่มัน คน
เรียนไปรุ่นปกติเลย
<laughs> ที่ที่มันเจ็บเพราะว่า
ไฟลุกครับ
นั่งอยู่ใกล้ๆ
ไฟไฟลุก
คือ ไฟมันลุกไปท้ายเรือครับ
เครื่องยนต์ระเบิด
เข้าใจว่าเครื่องยนต์คือผมผมไม่เห็น
แต่กัปตันบอกว่าเครื่องยนต์ระเบิด
ครับเพราะว่าน้อง
แล้วก็บอกให้กระโดดน้ำ
น้องคนสุดท้ายน้องคนสุดท้ายที่เราไฟลุกทั้งตัวครับน้องนั่งอยู่ท้ายเรือ ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเครื่องยนต์ระเบิด
กัปตันบอกว่าเครื่องยนต์ระเบิดแล้วก็บอกให้กระโดด
<laughs>